พลังงานของคนไกลนะคะ ในหน้าไพ่นี้นะ เป็นคนที่ มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ แต่ว่าเป็นคนที่มีความคิดเยอะคิดมาก มีความเครียด แต่ภายนอกดูเหมือนจะสดใสร่าเริง เป็นคนที่ friendly นะคะ แต่พอ รู้จักเขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเครียด มากๆ บางคน เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ บางคนคุณรู้จักเขาในโลกออนไลน์ได้ คนคนนี้นะ มีความแตกต่างจากคุณนะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็เป็นคนที่ ใช้ชีวิตที่แตกต่างกับคุณมากๆ ดูภายนอกของเขาเป็นคนที่ร่าเริงมากๆค่ะ แต่พอได้คบได้คุยแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเครียด บางคนอาจจะเกี่ยวกับหน้าที่การงานของเขานะคะ ที่เขาเครียดนะ เกี่ยวกับงานนะคะ หรือว่าบางคนก็เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยแหละค่ะ แต่พี่หมอเห็นอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ รักใครรักจริง เขารักคนยาก แต่พอได้รู้จักกับคุณแล้วเขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ น่ารัก เป็นคนที่อ่อนหวาน อ่อนโยนกับเขา ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคือคุณมีความเข้าใจ ในตัวเขา แล้วคุณก็เป็นคนที่ ทำให้เขายิ้ม ทำให้เขาหัวเราะได้ เขาเรียกว่าปฏิกิริยาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำกับเขา หรือว่าพูดกับเขา บางคนอาจจะยังไม่เจอกันเนาะ แต่ว่าเป็นการใช้คำพูดหรือว่าการแชท คุยกับเขาคือทำให้เขายิ้มได้นะคะ เรื่องของคุณอยู่ในหัวของเขานะ เขาคิดเรื่องของคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ คนคนนี้นะคะ พี่หมอเห็นการอยากเดินทาง การอยากเริ่มต้นชีวิต ได้พูดได้คุยกับคุณแล้วรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ คุณเป็นคนที่ใช่จริงๆ ในบางครั้งบางคราวที่เขาเครียดเกี่ยวกับหน้าที่การงานของเขา ได้พูดได้คุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าความเครียดนั้นมันหายไป เพราะคุณทำให้เขายิ้ม เพราะคุณทำให้เขาหัวเราะ พี่หมอเห็นหน้าที่การงานหรือว่าการใช้ชีวิตของเขานี่คือเครียดจริงๆ มันเป็นไพ่ จัตติคือมีความแบบ เขาเรียกว่าเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนะคะ ทั้งจัตติกแล้วก็ทั้ง ไพ่ คิงดาบเนาะ แต่พอได้รู้จักกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้นประมาณนี้นะคะ เขาอยากให้คุณเป็นตัวจริงของเขา ยิ่งพูดยิ่งคุยยิ่งคบหาแล้ว เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับเขานะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอได้เดินทาง ไปเจอกันนะคะ ในหน้าไพ่นี้นะ เขาอยากเจอคุณจริงๆค่ะ ถ้าเขาเป็นคนต่างชาตินะ พี่หมอเห็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีการเดินทางแล้วก็การ เริ่มต้นใช้ชีวิต แล้วก็การมองเห็น ว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วจริงๆ คุณเป็นคนที่เขาอยากเจอในช่วงเวลานี้ คุณจะได้เจอกับเขาค่ะ